ทรัมป์ออกโรงอีกแล้ว บิตคอยน์พุ่งแรงในขณะที่ Ethereum โดนเฉือน เงินไหลเข้า อี ที เอฟ แบบสุดขั้ว ราคาคืออุปสรรคที่แท้จริง หาก บิตคอยน์ต้องการกลับมาจะต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ก่อน Layer ทู แข่งขันกันเดือดขึ้นทุกวัน Ethereum ต้องพึ่ง Base ในการดูดสภาพคล่อง Mainnet กลายเป็นผู้ว่างงานที่โดดเดี่ยว Circle นำร่องโชว์ฟอร์ม BitGo ขอเข้าร่วมด้วย เส้นทางการทำตามกฎของวงการคริปโตมันช่างโหดร้าย ถือ บิตคอยน์ ห้าแสนสามหมื่น เหรียญ Michael Saylor คนเดียวแบกทั้งบล็อกเชน MicroStrategy สร้างตำนานการเงินขึ้นด้วย บิตคอยน์ นักลงทุนกว่า ห้าสิบห้า ล้านคนออมซื้อ บิตคอยน์ ผ่าน เอ็ม เอส ที อาร์ ตอนนี้ เอ็ม เอส ที อาร์ แทบจะกลายเป็น อี ที เอฟ บิตคอยน์ ในตลาดหุ้นสหรัฐไปแล้ว กองทุนระบบนิเวศ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แฝงความลับเอาไว้ Balance อาจใช้ อี พี ที ซื้อจักรวาลเกมทั้งใบ เปิดเทรดพร้อมแจก AirDrop แบบจัดเต็ม Balance เล่นใหญ่ในรอบนี้ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใคร ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ บี ที วี และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin ที วี คริปโตรายวัน กับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ ก่อนอื่นครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันครับ ในวันนี้ครับ ทรัมป์ได้กลับมาเปิดไมค์อีกครั้ง ซึ่งคราวนี้ครับได้เปิดฉากจู่โจมธนาคารกลางสหรัฐแบบจังๆ โดยบอกว่าประธานเฟดอย่างพาเวลไม่เอาไหน แถมยังตั้งคำถามครับว่าเฟดยังถือว่าอิสระอยู่หรือเปล่า ซึ่งผลคือบรรยากาศตลาดได้เข้าสู่โหมดหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในทันทีครับ โดยที่หุ้นสหรัฐดิ่งลงกันเป็นแถบ ไม่ว่าจะเป็นดัชนีดาวโจนส์ที่ร่วงลง สองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ที่ สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ สองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ รวมถึงหุ้นเทคครับที่โดนถล่มยับ ซึ่งแม้แต่ Nvidia และ Tesla ก็เอาไม่อยู่ โดยที่ เจ็ด ยักษ์ใหญ่ครับได้สูญเสียมูลค่ากว่า สี่แสนล้านดอลลาร์ภายในวันเดียว แต่ในฝั่งคริปโตครับกลับสวนทางกัน โดยที่ Bitcoin ครับได้พุ่งแรงตั้งแต่เช้า และก็มาระเบิดเต็มในช่วงค่ำ หลังจากที่ MicroStrategy ครับประกาศซื้อ Bitcoin รอบใหม่ ซึ่งก็ได้ทำให้ราคาแตะถึง แปดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ และทะลุไปถึง แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ในช่วงเช้าครับ ซึ่งก็ได้ทำสถิติสูงสุดในรอบเดือน รวมไปถึงทองคำก็ไม่น้อยหน้าครับ โดยที่ราคาได้พุ่งขึ้นเกิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ภายในวันเดียว ทะลุ สามพันสี่ร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งก็ได้สะท้อนให้เห็นครับถึงแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยแบบเต็มสูบ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเหรียญทุกตัวจะโชคดีแบบนี้ครับ เพราะทางฝั่งของ Ethereum ได้ล่วงหลุด หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์ ส่วน เอส โอ แอล ก็ลงไปอีก หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ โดยที่เม็ดเงินตอนนี้ครับได้ไหลกลับเข้าสู่ Bitcoin แบบชัดเจน โดยสรุปแล้วครับตอนนี้ตลาดกำลังเข้าสู่โหมดลดความเสี่ยง สำหรับใครที่มี leverage ควรรีบลดครับ ส่วนใครที่ยังฝืนก็อาจจะเสี่ยงเจ็บตัวได้ครับ เมื่อวานนี้ครับ Bitcoin ดีดขึ้นแรงอีกครั้ง และก็ได้พุ่งแตะ แปดห หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ในวันเดียวครับ โดยที่ราคาพุ่งเกิน หกเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่สิ่งที่โดดเด่นยิ่งไปกว่าราคา คือ อี ที เอฟ ของ Bitcoin เริ่มมีเม็ดเงินไหลกลับเข้ามาครับ โดยมีเงินไหลเข้าถึง สามร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ภายในวันเดียว ซึ่งถือเป็นระดับสูงสุดครับในรอบหลายสัปดาห์ ในขณะที่ Ethereum ครับยังคงเงียบเหงา อี ที เอฟ ยังคงถูกถอนเงินออกอย่างต่อเนื่อง โดยมูลค่าสินทรัพย์ภายใต้การบริหารหรือ เอ ยู เอ็ม เหลือแค่ สี่จุดห้าเจ็ด พันล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ครับ โดยภายใน เจ็ด สัปดาห์ได้มีเงินไหลออกไปแล้วกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ อี ที เอช อี ของ Grayscale ก็ได้กลายเป็นเครื่องถอนเงินไปแล้ว แถมยังเก็บค่าธรรมเนียม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ซึ่งเทียบกับ อี ที เอฟ ของ BlackRock ที่เก็บแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นักลงทุนก็หนีหมดครับ ซึ่งโดยรวมแล้วตอนนี้สัญญาณเริ่มเปลี่ยน เม็ดเงินใน Bitcoin เริ่มฟื้นตัวครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีข่าวดีจากมหภาคอีกหน่อย เช่นเฟดส่งสัญญาณผ่อนคลายนโยบายการเงิน ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของรอบขาขึ้นครั้งใหม่ก็เป็นได้ครับ แต่ฝั่งของ Ethereum ก็ยังคงต้องเคลียร์แผลในใจก่อน ถึงจะกลับมาสู้ได้ในระยะสั้นครับ ในช่วงนี้ครับ Bitcoin ได้ค่อยๆไต่ขึ้นอย่างต่อเนื่อง และกำลังเข้าใกล้จุดที่สำคัญมากครับ นั่นก็คือช่วง เก้าหมื่นหนึ่งพัน ถึง เก้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ซึ่งหลายคนครับในวงการเรียกว่าเป็นจุดแบ่งตลาดกระทิงกับตลาดหมีเลยครับ แล้วทำไมจุดนี้ถึงสำคัญนัก ก็เพราะว่ามันตรงกับราคาที่ผู้เล่นบนเชนเคยซื้อมาครับ หรือ realized price นั่นเอง ซึ่งเป็นจุดที่แสดงถึงต้นทุนเฉลี่ยของนักลงทุนในระบบ ซึ่งถ้าอยู่ในตลาดกระทิงจริงๆ หรือ Bull Score มากกว่า หกสิบ โดยพื้นที่นี้ครับ จะกลายเป็นแท่นปล่อยตัว แต่ถ้ายังคงอยู่ในช่วงลังเล หรือออกแนวขาลง อย่างในตอนนี้ Bull Score จะอยู่เพียงแค่ ยี่สิบ ครับ ซึ่งมันจะกลายเป็นเพดานที่ราคาทะลุไม่ผ่าน โดยที่ในตอนนี้ครับ Bitcoin อยู่ที่ระดับ แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ ซึ่งถือได้ว่าใกล้มากๆครับ ถ้าหากจะผ่านด่าน เก้าหมื่นหนึ่งพัน ถึง เก้าหมื่นสองพัน นี้ไปได้จริง ก็ต้องมีแรงซื้อระดับใหญ่ หรือข่าวเชิงบวกที่ชัดเจนเข้ามาหนุนครับ ซึ่งถ้าหากว่าทะลุไม่ผ่าน ก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาก่อน แต่ถ้าฝ่าไปได้พร้อมกับ Bull Score ที่ขยับเกิน หกสิบ ตลาดกระทิงรอบใหม่ก็อาจจะเริ่มต้นขึ้นจริงๆครับ โปรดกดไลค์และกดติดตามครับ เพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกและรับเคล็ดลับความมั่งคั่ง ได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ ในช่วงนี้ Ethereum ครับกำลังเข้าสู่ช่วงดวงตกแบบเต็มๆครับ ค่าธรรมเนียมบนเครือข่ายร่วงลง จนแตะระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ จนใครๆก็เล่นได้ฟรี จนหลายคนครับเริ่มตั้งคำถามกันว่า เครือข่ายนี้ยังทำเงินได้อยู่ไหม และในขณะเดียวกันครับชุมชนก็ได้เริ่มโต้เถียงกันเรื่อง Layer ทู โดยที่หลายคนได้ติดป้ายว่า Toxic ครับ เพราะได้ดูดเอามูลค่าจากเครือข่ายหลักไปจนหมด ทั้งรายได้ที่ลดลง ระบบนิเวศที่ถูกแย่งไป สถานการณ์ของ Ethereum ในตอนนี้เรียกได้ว่าน่าอึดอัดจริงๆครับ โดยในจังหวะนี้เองครับ Standard Chartered ก็ได้ออกโรงเสริมดราม่าด้วยรายงานชิ้นหนึ่งครับที่ได้ตั้งชื่อโหดๆว่าวิกฤตวัยกลางคนของ Ethereum โดยที่เนื้อหาในรายงานครับยิ่งเจ็บแรงไปกว่า โดยรายงานได้บ่งบอกว่า Base ครับกำลังแย่งเอา จี ดี พี ของ Ethereum ไป จนทำให้มูลค่าตลาดหายไปถึง ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ครับ และยังลดเป้าราคา อี ที เอช สิ้นปีจาก หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ เหลือแค่ สี่พัน ดอลลาร์ครับ ชนิดที่เรียกได้ว่าเชือดไม่เลี้ยง แต่คำถามในตอนนี้ครับก็คือ Standard Chartered เขามองเกมขาดจริง หรือแค่กำลังมองขาลงของ Layer ทู ผิดทางอยู่ ตรรกะนี้ของเขามีน้ำหนักมากแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาแกะทีละประเด็นกันครับ แล้วมาดูกันว่าใครกันแน่ที่เข้าใจวงการนี้จริงๆ
นับตั้งแต่เปิดตัว Base สร้างรายได้รวมแล้วกว่า หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์ แบ่งเป็นค่าธรรมเนียมพื้นฐาน ยี่สิบสี่จุดแปด ล้าน และค่าธรรมเนียมเร่งด่วนอีก แปดสิบเอ็ดจุดเก้า ล้าน ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ Base ได้สร้างรายได้ให้กับ Coinbase ประมาณ เจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์ คิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี ปัจจุบันมีจำนวน อี ที เอช ที่ล็อกอยู่บน Base ถึง หนึ่งจุดเก้าหนึ่งเจ็ด ล้านเหรียญ คิดเป็น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของอุปทาน อี ที เอช ทั้งหมด และช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา มีเงินไหลกลับจาก Base สู่ Ethereum ราว ห้าร้อยสาม ล้านดอลลาร์ และในช่วง เก้าสิบ วันล่าสุด มีเงินไหลกลับสูงถึงเกือบ สามพัน ล้านดอลลาร์ แม้ จี ดี พี รายสัปดาห์ของ Ethereum จะมีการเติบโตที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ Base เปิดตัว แต่ก็ยังต่ำกว่าจุดสูงสุดจากต้นปี สองพันยี่สิบสอง ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบัน Ethereum แอล วัน มี จี ดี พี รายวันราว ห้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ จี ดี พี รายสัปดาห์เฉลี่ยของ Base อยู่ที่ หกจุดแปด ล้านดอลลาร์
So in Q one, we saw eight times more developers start to build on Base, and we're seeing really rapid growth of the number of users who are also transacting on Base. And like you mentioned, they're doing all sorts of things, from payments to commerce to music to gaming. We're really seeing the next generation of the internet be built on-chain on Base.
กลับมาที่คำถามสุดคมครับที่ว่า Base กำลังขโมย จี ดี พี ของ Ethereum หรือไม่ คำตอบนั้นชัดเจนมากครับ นั่นก็คือใช่ แถมไม่ใช่แค่แอบขโมยครับ แต่เรียกได้ว่าปล้นกันกลางวันแสกๆเลยครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปครับ นี่มันคือแผนที่ได้วางไว้ตั้งแต่แรกของ Layer ทู ดูอย่าง Uniswap และ Aave ครับ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่ทั้งนั้น ต่างก็ได้ย้ายฐานมาอยู่บน Base กันหมดแล้ว ส่วนโปรเจกต์ใหม่ๆครับก็ได้ข้าม Ethereum แอล วัน ไปหมด เรียกได้ว่าไม่มีใครสนใจแล้วครับ ซึ่งพอผู้ใช้ย้ายไป แอล ทู ค่าธรรมเนียมบน แอล วัน ก็ลดลง การเผาเหรียญ อี ที เอช ก็น้อยลงตามไปด้วยครับ ซึ่งก็ได้ทำให้ Ethereum กลายเป็นเหมือนพ่อบ้านวัยกลางคน คำถามคือ แล้วแบบนี้มันจะทำร้าย Ethereum จริงไหม คำตอบคือจริงครับ แต่ก็ต่อเมื่อ Layer ทู ไม่สามารถเอาค่าธรรมเนียม Block Data มาช่วยหมุนเงินกลับสู่ แอล วัน ได้จริงในระยะสั้น โดยที่ตอนนี้ครับ Ethereum กำลังเงียบเหงา และแม้จะมีข่าวบวกจากสถาบันการเงินมาช่วยอยู่บ้างครับ แต่ก็ไม่มีจุดระเบิดใหม่ ก็ไม่ง่ายเลยครับที่ตลาดจะกลับมาแรงได้เหมือนแต่ก่อน เมื่อเร็วๆนี้ครับ The Wall Street Journal ได้เปิดข่าวใหญ่ว่า Circle และ BitGo ทั้งสองผู้เล่นเก่าในวงการคริปโตครับกำลังเตรียมที่จะยื่นขอใบอนุญาตธนาคาร หรือพูดง่ายๆครับก็คือ พวกเขาไม่ต้องการที่จะเป็นบุคลากรภายนอกอีกต่อไป และจะขอใบอนุญาตและเข้าร่วมในระบบธนาคารของสหรัฐอย่างเป็นทางการครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นครับก็คือ Coinbase และ Paxos กำลังจับตาดูสถานการณ์นี้อยู่ครับ และกำลังคิดว่าจะไปเข้าร่วมกับพวกเขาในการขอใบอนุญาตหรือไม่ โดยที่จริงๆแล้วครับ Paxos ได้รับใบอนุญาตเบื้องต้น จากสำนักงานผู้ดูแลระบบเงินตราของสหรัฐในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อเริ่มดำเนินงานธนาคารแล้วครับ โดยในตอนนี้สหรัฐกำลังยุ่งอยู่กับการปรับโครงสร้างการกำกับดูแล Stablecoin และถ้าหากไม่มีตัวตนในด้านกฎหมายที่ชัดเจนครับ การพูดถึงการทำธุรกิจเหรียญก็คงดูไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ครับ
เมื่อได้ใบอนุญาตธนาคารแล้ว บริษัทคริปโตก็สามารถทำกิจกรรมได้เหมือนกับธนาคารทั่วไป เช่นการรับฝากเงินและปล่อยสินเชื่อ แต่ก็ต้องเผชิญกับการกำกับดูแลที่เข้มงวดขึ้น เช่น Anchorage Digital ที่มีใบอนุญาตธนาคารสหพันธรัฐ ก็ต้องลงทุนหลายล้านดอลลาร์ในการทำให้สอดคล้องกับข้อกำหนดต่างๆ แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังถูกหน่วยงาน ดี เอช เอส ของสหรัฐทำการตรวจสอบ เมื่อย้อนกลับไปในสมัยรัฐบาลของทรัมป์ก็มีหลายบริษัทในวงการคริปโตและฟินเทคที่พยายามขอใบอนุญาตธนาคารเพื่อขยายขอบเขตธุรกิจของตน
For Circle, obviously, we've always gone in through the front door. We've always worked with policymakers. We've always worked to be regulated, and, and that, you know, trust, transparency, compliance, you know, responsible innovation, that's been core.
ตอนนี้ในวงการคริปโตทั้งหมดครับกำลังเกิดกระแสการขอใบอนุญาต โดยใบอนุญาตธนาคารก็ได้กลายเป็นของที่มีค่า และทุกคนครับต่างอยากที่จะเป็นองค์กรที่ถูกต้อง แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้น นั่นก็เพราะว่าใบอนุญาตไม่ใช่แค่เรื่องของการได้รับสถานะที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แต่ยังสามารถช่วยให้เชื่อมต่อกับระบบธนาคาร ขยายธุรกิจใหม่ ดึงดูดลูกค้ารายใหญ่ และยังได้รับความไว้วางใจจากทั้งผู้กำกับดูแล และนักลงทุนอีกด้วยครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง อย่าง Stablecoins และการชำระเงิน ที่ผู้คนส่วนใหญ่ครับยังคงดำเนินการอยู่ในพื้นที่สีเทา แล้วใครล่ะครับจะไม่อยากได้ใบอนุญาตอย่างชัดเจนเพื่อทำงานอย่างถูกต้อง แต่ถ้าจะให้พูดกันตามตรงครับ สิ่งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องที่แค่ต้องการแล้วจะได้เลย เพราะขั้นตอนในการขอใบอนุญาตยากมากครับ รวมถึงข้อกำหนดก็สูงมาก การเงินก็ต้องมั่นคง การควบคุมความเสี่ยงก็ต้องละเอียดอ่อน และต้องผ่านการตรวจสอบกฎระเบียบทั้งหมด ซึ่งก็อาจจะต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลครับ เพื่อเตรียมคุณสมบัติก่อน โดยที่หลาย ๆ บริษัทคริปโตครับ ไม่ว่าจะใช้เงินไปเยอะเกินไป เทคโนโลยีซับซ้อนเกินไป หรือบัญชีไม่เพียงพอ การผ่านมาตรฐานนี้มันก็ถือว่ายากจริง ๆ ครับ โดยที่ในตอนนี้ Circle และ BitGo ก็กำลังเดินหน้าเป็นผู้นำ และก็อาจจะสร้างกระแสการตามล่าหาใบอนุญาตให้กับโปรเจกต์อื่น ๆ ที่กำลังมองหาโอกาสในการพลิกฟื้นครับ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับ ราคาของ Bitcoin ได้พุ่งขึ้นลงอย่างดุเดือดครับ ซึ่งก็ได้ส่งผลให้บริษัทจดทะเบียนที่ถือ Bitcoin เป็นสินทรัพย์หลัก ต้องเผชิญกับแรงสั่นสะเทือนไม่น้อยเลยครับ ตัวอย่างเช่น Meta Planet จากญี่ปุ่น ซึ่งได้ถือ Bitcoin อยู่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบห้า บี ที ซี ราคาหุ้นของบริษัทก็ได้ดิ่งลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายในวันเดียวครับ ส่วนในสหรัฐบริษัทด้านอุปกรณ์การแพทย์ อย่าง Semler Scientific ก็ได้ประกาศเมื่อต้นปีครับว่าถือ Bitcoin อยู่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บี ที ซี แต่ราคาหุ้นก็กลับร่วงไปแล้วถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาครับ และในทางกลับกัน ตัวพ่อสาย bull Bitcoin อย่าง MicroStrategy ก็ได้กลับมายืนหนึ่งอย่างน่าทึ่งครับ โดยแม้ตลาดจะผันผวนหนักแค่ไหน ราคาหุ้นของบริษัทก็ลดลงไปเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นในปีนี้ครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับเจ้าอื่นๆแล้ว MicroStrategy ก็เหมือนกับแชมป์สายอึดที่ทนแรงกดดันได้อย่างน่าประทับใจเลยทีเดียวครับ
ไมเคิล เซเลอร์ ผู้ก่อตั้ง MicroStrategy เพิ่งเปิดเผยว่า ขณะนี้หุ้นของบริษัท เอ็ม เอส ที อาร์ ถูกถือครองโดยสถาบันการเงินกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน แห่ง และนักลงทุนรายย่อยอีกกว่า แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ราย ซึ่งรวมแล้วคาดว่ามีผู้คนมากกว่า ห้าสิบห้า ล้านคนที่ได้สัมผัสกับบิตคอยน์ทางอ้อมผ่านบริษัทนี้ อีริก ไวส์ ผู้ก่อตั้ง Blockchain Investment Group ชี้ว่าตัวเลขนี้ยังสูงกว่าจำนวนผู้ลงทุนรวมทั้งหมดใน Bitcoin อี ที เอฟ ที่ตั้งอยู่ในสหรัฐเสียอีก ก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทพิเศษของ MicroStrategy ในฐานะที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกคริปโตและโลกการเงินแบบดั้งเดิม และเซเลอร์ยังได้เสริมอีกว่า บิตคอยน์ที่บริษัทถืออยู่ในตอนนี้ยังคงห่างไกลจากคำว่าเพียงพอ ถือเป็นการบอกเป็นนัยว่าพวกเขายังมีแผนที่จะซื้อเพิ่มในอนาคต
I think the price of Bitcoin will go to thirteen million over twenty years. I couldn't say that about a security, right? You have, you have, uh, you have, uh, legal immunity to actually express your opinion about a commodity.
That makes commodities, uh, politically superior, legally superior, ethically superior, financially superior to a non-commodity, to a security. And it's not just a little bit better, it's a hundred times better.
ตอนนี้ไม่มีใครปฏิเสธได้แล้วครับว่า MicroStrategy คือหนึ่งในวาฬ Bitcoin ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยที่ถือครอง บี ที ซี มากถึง ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ เหรียญ แค่ในเชิงบัญชี พวกเขาก็มีกำไรที่ยังไม่รับรู้มากถึง สี่หมื่นห้าพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ และมูลค่าบริษัทครับก็ได้พุ่งทะยานสู่ระดับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ โดยที่ทั้งหมดนี้ครับเกิดจากกลยุทธ์สายบุกเต็มตัว พวกเขาครับเลือกที่จะเดินตั้งแต่แรก โดยซื้อ บิตคอยน์ อย่างไม่หยุดยั้งครับ จนบริษัทได้กลายเป็นตำนานในวงการคริปโต โดยที่กลยุทธ์ของพวกเขาก็น่าสนใจไม่น้อยครับ พอได้เก็บสินทรัพย์ที่มีอยู่อย่างจำกัด ดึงดูดนักลงทุนสถาบัน เติมความมั่นใจแบบจัดเต็ม และสุดท้ายครับก็ได้กลายเป็นหนึ่งโมเดลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในการนำเงินทุนเข้าสู่ตลาด โดยที่ไมเคิลเซเลอร์ครับผู้ก่อตั้งบริษัทก็ได้รับบทเป็นคนปลุกกระแสอย่างสมบูรณ์แบบครับ ซึ่งก็ได้คอยโพสต์บอกใบ้ว่าเขายังจะซื้อเพิ่มอยู่เรื่อยๆบนโซเชียล เหมือนกลัวคนลืมว่าเขายัง stack sats อยู่จริงๆ โดยถ้ารอบกระทิงถัดไปเริ่มต้นขึ้นจริงครับ คนที่จุดชนวนก็อาจจะไม่ใช่คนอื่นไกลครับ นอกจากพวกเขาเอง Balance ครับ ซึ่งเป็นเกม เว็บ ทรี หน้าใหม่ที่พัฒนาโดยทีม อี พี โอ แอล มาพร้อมข้อได้เปรียบครับจากฐานผู้ใช้เดิมกว่า สี่จุดสอง ล้านราย และมีผู้เล่นร่วมแบบ Active มากกว่า สี่แสนห้าหมื่น คนครับ โดยนับตั้งแต่เปิดตัวก็ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามครับ โดยที่ช่องของเราในฐานะนักลงทุนกลุ่มแรกของ Balance และผู้แนะนำโหนดรายแรก เรายังมีรหัสเชิญพิเศษครับ นั่นก็คือ บี ที วี แปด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  โดยสำหรับใครที่ใช้รหัสนี้ในการซื้อโหนดครับ หากภายใน หก เดือนหลังจากที่โทเค็นเปิดตัว แล้วคุณไม่พอใจกับผลตอบแทนจากการลงทุน ทางเราครับยินดีซื้อคืนในราคาทุน และพร้อม support เต็มที่ครับ ซึ่งทางเราครับได้เลือกโครงการอย่างจริงจัง และมั่นใจในการให้ข้อมูลกับผู้ชมของเรา และถ้าหากคุณพร้อม เราก็พร้อมรับประกันครับ
โปรเจกต์ เว็บ ทรี อย่าง Balance ได้บรรลุความคืบหน้าสำคัญในช่วงที่ผ่านมา โดยโทเค็นหลักของระบบอย่าง อี พี ที ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว พร้อมเปิดช่องทางรับสิทธิ์ AirDrop และการเคลมให้ผู้ใช้งานสามารถมีส่วนร่วมในการสร้างระบบนิเวศได้สะดวกยิ่งขึ้น และ Binance Alpha ก็ได้เปิดให้ซื้อขาย อี พี ที แบบ Spot ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ในขณะที่แพลตฟอร์ม Futures ของ Binance ก็ได้เปิดให้เทรดคู่ระหว่าง อี พี ที และ ยู เอส ดี ที แบบ Perpetual Contract แล้วเช่นกัน โดยมี โดยมีเลเวอเรจสูงถึง ยี่สิบ เท่า ถือว่าเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นให้กลยุทธ์การเทรดของนักลงทุน อี พี ที และเป็นสินทรัพย์ในระบบนิเวศของ Balance ที่ถูกใช้งานหลายฟังก์ชัน เช่นการเล่นเกมร่วมกับ เอ ไอ การจับคู่แมทอัจฉริยะ การมีส่วนร่วมในการกำกับดูแลโปรเจกต์ รวมถึงการวางเดิมพันโนด ซึ่งจะเชื่อมโยงทั้งประสบการณ์ผู้ใช้ และโมเดลเศรษฐกิจของแพลตฟอร์มเข้าด้วยกันอย่างครบวงจร
ในตอนนี้ครับชุมชนของ Balance ยิ่งอยู่ยิ่งร้อนแรงขึ้นจริงๆครับ บนแพลตฟอร์ม X ก็ได้มียอดผู้ติดตามทะลุ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน รายแล้ว ส่วนใน Discord ครับก็มีสมาชิกกว่า แปดหมื่น คน ซึ่งเรียกได้ว่าต่างคึกคักกันสุดๆครับ และปัจจุบันแพลตฟอร์มได้รองรับเกม เว็บ ทู ไปแล้วกว่า แปดสิบ เกม และเกม เว็บ ทรี อีกกว่า เก้าสิบ เกมครับ โดยทางการครับยังได้ประกาศชัดครับว่าจะตั้งเป้าขยายให้ได้มากกว่า ห้าร้อย เกม ซึ่งเรียกได้ว่าเพิ่มตัวเลือกให้กับผู้เล่นแบบจัดเต็มเลยทีเดียวครับ โดยการเปิดตัวโทเค็น อี พี ที ในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญครับของ Balance ในการสร้างระบบนิเวศเกมโซเชียลบน เว็บ ทรี และมีแนวโน้มที่จะดึงดูดทั้งผู้เล่นและนักพัฒนาให้เข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นในอนาคตครับ แต่ก็อย่างว่าครับสนามนี้ไม่เคยขาดผู้เล่นเลย หรือไม่เคยขาดคู่แข่ง เช่น Soulbound ที่ตั้งเป้าจะเป็นแพลตฟอร์มเกม เว็บ ทรี สุดท้าย และ Envo ที่เตรียมเอา GameFi มาเสริมทัพ แต่ละรายก็น่ากลัวไม่แพ้กันครับ ส่วน Balance จะฝ่าด่านเหล่านี้ไปได้ไหม อันนี้เราจะต้องมาติดตามดูเกมต่อไปครับว่าจะเดินหมากยังไง
สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐหรือ เอส อี ซี ประกาศในวันนี้ว่า พอล แอตคิน ได้ทำพิธีสาบานตน และเข้ารับตำแหน่งประธานคนที่ สามสิบสี่ อย่างเป็นทางการ โดยเขาจะเป็นผู้นำในการกำหนดทิศทางนโยบายกำกับดูแลหลักทรัพย์ของสหรัฐในอนาคต เอริก วัลชูนัส นักวิเคราะห์จากบลูมเบิร์ก ได้เปิดเผยว่าในปีนี้จะมี อี ที เอฟ ด้านคริปโตมากกว่า เจ็ดสิบ รายการ ที่อยู่ระหว่างการรอตรวจสอบ และพิจารณาโดยสำนักงานกลต.สหรัฐหรือ เอส อี ซี โดยครอบคลุมสินทรัพย์หลากหลายประเภท เช่น เอ็กซ์ อาร์ พี Litecoin เอส โอ แอล และ Dogecoin รวมถึงอนุพันธ์คริปโตอื่นๆอีกมากมาย สื่อต่างประเทศรายงานว่า อีลอน มัสก์ อาจจะประกาศกำหนดวันที่จะลาออกจากหน่วยงาน Government Efficiency Department ในระหว่างการประชุมสายโทรศัพท์ แถลงผลประกอบการประจำไตรมาส ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ประเทศเอลซัลวาดอร์ได้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียว่า ได้ลงนามในหนังสือแสดงเจตจำนงหรือ เอ็ม โอ ยู กับ NVIDIA ยักษ์ใหญ่ด้านชิปของโลก เพื่อร่วมกันผลักดันโครงการ เอ ไอ อธิปไตย หรือ Sovereign เอ ไอ ที่มุ่งเน้นการขับเคลื่อนนวัตกรรมและการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ พาเวล ดูรอฟ ได้ออกมาแสดงจุดยืนอย่างแข็งกร้าว โดยระบุว่า Telegram จะไม่ยอมเปิดช่องทางลับหรือ Backdoor ตามที่ฝรั่งเศสและสหภาพยุโรปเรียกร้อง แม้จะต้องถอนตัวออกจากตลาดก็ยอม เพื่อไม่ให้ละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ หรือทำลายเทคโนโลยีด้านการเข้ารหัส ซึ่งเป็นหัวใจหลักของแพลตฟอร์ม
เอาล่ะครับ และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกครับ รวมไปถึงรายการ บี ที วี Insight Podcast ครับที่เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญในด้านคริปโต มานั่งพูดคุยและแลกเปลี่ยนความรู้กันในรายการ แล้วทุกคนล่ะครับ อยากให้เราเชิญใครมานั่งพูดคุยกันในรายการ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ และถ้าหากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกครับ และรับเคล็ดลับความมั่งคั่ง ได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ แล้วมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ